ครับสวัสดีพี่น้องจ๋า เอฟ ซี แฟนคลับทางช่องนันทพงศ์ลำเพลิน Show Official อีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับมื้อนี้พี่น้องจ๋าเฮาก็เดินทางมาถึงแล้วนะครับ สถานที่ทำการแสดง อำเภอท่าม่วงจังหวัดสกลนครนะครับ วันนี้เป็นงานฟรีได้ยินว่าเป็นงานฟรีนะครับเล่นการกลางทงหน้าเลยพี่น้องนะครับทางเจ้าภาพเขาจัดให้เราลงกลางทุ่งนา เป็นงานวัดนั่นแหละพี่น้องแต่ว่าอยู่ในวัดคาดว่าน่าจะเป็นสถานที่ที่แคบนะครับ อันนี้ รถน้ำอบตก็มาฉีดน้ำนะครับ กันไงพี่น้อง มาฉีดน้ำกันไงมาฉีดน้ำให้พื้นดินมันเปียกมันซุ่มเพื่อที่จะ ไม่ให้เป็นขี้ฝุ่นนะครับ นี่ โอ้ยถ้ามันบ่ฉีดน้ำนี่ไงแน่นอนนะครับมื้อแลงนี่หมอลำขี้ดังดำแท้ เออบ่ว่าแต่หมอลำละฮอดพ่อแม่พี่น้องเฮาผู้มานั่งฟังลำพุ่นละดำแท้นะครับ เพราะว่าพื้นดินมันแห้งมากเลยนะครับ เนี่ยสาวน้อยลำเพลินโชว์ครับพี่น้องเดินทางมาถึงแล้ว อ่าอำเภอท่าม่วงอำเภอ ไอ เขตติดต่อกับบ้านดุงเขต อำเภอบ้านม่วงวะ เขตติดต่อกับบ้านดุง ติดต่อกับ อำเภอสว่างแดนดิน อำเภอ ทุ่งฝนหรือว่าจะเป็น พิบูลรักษ์แถวนี้ใกล้ๆนะครับบ่ไกลกันพอปานใดดอก อ่าผ่านไปผ่านมาอำเภอเฝ้าไร่ หรือว่าจะเป็นโพนพิสัยพี่น้องระแวกนี้ก็ไม่ถึงว่า ไกลมาก จากกัน นี่ งานที่เป็นงานวัดนะครับ งานวัดแล้วก็น่าจะเป็นงานฟรีด้วย ตรงที่เพิ่นฉีดน้ำนี่นะจะเป็นที่ตั้ง หน้าเวทีนะครับเวทีของเราก็น่าจะตรงนู้นเพราะว่ารถเวทีของเรา standby แล้วนะครับ เก็บบรรยากาศมาฝากพ่อแม่พี่น้องเฮานะครับ พอดีเราเดินทางมาถึงก็ ใช้เวลาสักประมาณ สี่ชั่วโมงได้นะครับ เมื่อเช้านี้เราเล่นที่อำเภอ นาแกจังหวัดนครพนมเกือบเกือบสองร้อยกิโลนะครับพี่น้อง เกือบสองร้อยกิโลก็เดินทางมาถึงเป็นที่เรียบร้อยนะครับ หน้างานตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณบ่ายสอง เฮาออกจากหน้างานอยู่พุ่นก็ประมาณ เก้าโมงนะครับเก้าโมง เก้าโมงกว่าๆนี่แหละ ใช้เวลาเดินทางสี่ชั่วโมงเกือบห้าชั่วโมงแหละเพราะว่า ก็ไม่ได้วิ่งรถเร็วสักเท่าไหร่นะฮะเนี่ย เดินทางมาถึงแล้วครับรถ เวทีเครื่องเสียง ของเฮา standby แล้ว อีกจักหน่อยก็ พวกพี่ๆทีมเบื้องหลังก็คาดว่าจะลงงานแล้วนะครับ ตอนนี้ ยัง มาถึงใหม่ๆ อ่าพ่อค้าแม่ค้าก็เตรียมลงของเนาะ นี่นะครับวันนี้สถานที่ทำการแสดงของเราอยู่ตรงนี้นะครับกลางทุ่งนากว้างมากพี่น้องกว้างอีหลีกว้างแบบสุดลูกหูลูกตาเลยพุ่นละถ้าเป็นงานฟรีก็คือสิแบบโหลงเหลงมากอ่ะคนเยอะเท่าไหร่ก็จุไม่พอนะครับวันนี้บอกได้เลยว่าคนเป็นแสนเป็นล้านก็จุบ่พอ <laughs> เพราะว่าเป็นทุ่งนานะฮะเป็นทุ่งนากว้างเลยนะครับรถน้ำอบตกำลังฉีดอยู่วันนี้ทีมงานของเราก็จะได้หาที่พักพี่น้องหาที่พักหาที่หลับนอนรอทำการแสดงตอนเย็นนะครับเหลือเวลาอีกบ่กี่ชั่วโมงตอนนี้บ่ายสองค่ะเต็มที่ถ้าได้นอนดีก็ได้นอนอยู่ประมาณสองชั่วโมงสามชั่วโมงนะครับพี่น้องแต่นอนมากับรถก็ไม่ค่อยจะหลับเท่าไหร่นะครับรถก็ทั้งเดดทั้งดุงเออทั้งทั้งดีดทั้งเด้งทั้งเด้งทั้งทรายทั้งตกหลุมตกบ่อมันเรื่องธรรมดาเนาะนะครับหลับก็ว่าสนิทอะถ้าคนขับบ่บ่นิ่มอีหลีมันเป็นเรื่องธรรมดานะครับนั่งรถมันก็บ่คือนั่งอยู่บ้านนะพี่น้องนี่นะครับสถานที่ทำการแสดงวันนี้เราเดินทางมาฮอดจอดถึงแล้วพี่น้องนะครับวันนี้ใครที่อยู่อำเภอบ้านม่วงสกลนครนะครับอย่าลืมมาให้กำลังแรงใจเด้อพี่น้องเด้อนะครับอุดรธานีกะใกล้ๆกันสว่างแดนดินสกลนครหรือว่าสิเป็นบ้านดุงหรือว่าสิเป็นอำเภอเฝ้าไร่หนองหานบ่ไกลพี่น้องบ่ไกลนะครับขับรถมาสักสี่สิบห้าสิบกิโลไม่ถือว่าไกลนะถ้าพี่น้องเฮาฮักกันแพงกันแล้วก็จะเดินทางมาให้กำลังใจสาวน้อยลำเพลินโชว์ของเรานี่ก็นะครับพุ่นละเป็นงานวัดพี่น้องวัดอยู่พุ่นเนาะเนี่ยคณะกรรมการเพิ่นก็มาย่างเบิ่งนะครับถ้าตัวแทนท่านนายกว่าบ่เนี่ยมาย่างเบิ่งสถานที่นะครับเอาน้ำมาฉีดเบื้องต้นนะครับก็คาดว่าจะได้ฉีดฉีดหลายรอบอยู่ดอกพี่น้องอย่างต่ำกว่าจะถึงเวลาทำการแสดงก็ต้องสองรอบแล้วเพราะว่าอากาศมันแห้งเนาะอากาศแห้งลมแดดเฮ็ดให้พื้นดินมันแห้งถ้าเกิดว่าบ่ฉีดน้ำนี่ขี้ดังดำแท้นั่นว่าเข้มข้นมื้อแลงถ้าบ่ฉีดน้ำนี่เข้มข้นขี้ดังดำแท้มื้อแลง <laughs> ครับสำหรับสาวน้อยลำเพลินโชว์ของเราก็เหลืออีกสำหรับเดือนนี้เหลืออีกสามงานมื้อแลงนี่นะครับหลังจากที่เราทำการแสดงวันนี้เสร็จเราก็พักอีกสามวันนะครับพักอีกสามวันวันนั้นก็สิไปหาบองปลาแดกไว้ถ้ากินพี่น้องกลับบ้านไปเยี่ยมยายไปเยี่ยมคุณแม่ไปหาบองปลาแดกมาไว้ถ้ากินจักกระปุกซะก่อนพรุ่งนี้เราก็เข้าโดมนะครับหลังจากทำการแสดงที่นี่เสร็จอ่าสว่างเตยล่าเสร็จแล้วก็เข้าโดมนะครับทีมงานเขาก็แยกย้ายกลับไปบ้านไผบ้านมันอ่ คนที่บ่ได้กลับบ้านก็ไปพักที่โดมนะครับโดยเฉพาะทีมงานพี่ๆเบื้องหลังคอนวอยเครื่องเสียงเวทีนี่เฮาก็ไปพักอยู่โดม ศิลปินของเฮาก็ต่างคนต่างแยกย้ายกลับบ้านนะครับ แล้วก็มีงานอีกที่วันที่ยี่สิบเก้า สามสิบ นะครับยี่สิบเก้า สามสิบ พุละทางอุบลบุรีรัมย์ อีกสองมื้อนะครับสำหรับเดือนมีนาเนี่ยก็เหลืออีกสองวัน ยี่สิบเก้า สามสิบถ้าเราทำการแสดงวันนี้เสร็จ แล้วก็ เริ่มอีกเทื่อนึงเดือนเมษาก็เริ่มวันที่สองเมษายนนะครับเมษา เขาก็เริ่มจากนครพนมคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อวันที่สองเมษา วันที่สองเมษาเราก็เริ่มจากนครพนมอำเภอเมืองนะครับวันที่สอง แล้วก็ วันที่สองเราก็หยุดอีกสามสี่นะครับพี่น้อง สามสี่วันที่สี่เราเดินทาง ทางกทมนะครับ อืม วันที่สี่เอ่อวันที่ห้า หก เจ็ด ทัวร์กทมสามวันนะครับห้า หก เจ็ดทางชลบุรีสองมื้อแล้วก็กทมมื้อหนึ่งนะครับพี่น้อง นี่คร่าวๆนะครับคิวสาวน้อยลำเพลินโชว์ของเฮาเดือนเมษาช่วงสงกรานต์นะครับจนว่าฮอดมือวันไหลวันที่สิบเจ็ด สิบแปดพุ่นล่ะพี่น้องจากวันที่สิบ ไปจนถึงวันที่สิบแปด อืม สาวน้อยลำเพลินโชว์เฮากะสิเดินสายมอบความสุขให้พ่อแม่พี่น้องเฮาช่วงสงกรานต์ เต็มเปี่ยมเลยนะครับช่วงสงกรานต์นี่ก็บ่มีมือหยุดพี่น้อง เนาะเอาจังใดก็ฝากไว้นำแน่ก็แล้วกันสำหรับคลิปนี้เดินทางมาอัปเดตสถานที่ทำการแสดงของสาวน้อยลำเพลินโชว์เย็นนี้นะครับฝากพ่อแม่พี่น้องเฮานำมาเป็นกำลังแรงใจ คือเก่าเช่นเคยนะครับ เขตสกลนครอีกครั้งหนึ่ง มาทางอำเภอ ท่าม่วงบ้านม่วงไปละ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกด ซับสไครบ์ กดติดตามไว้คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ